ผู้หญิงอ่ะอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปใช้ถุงผ้าหรือแบบใช้ reusable cup แต่คงแบบไม่เปลี่ยนผ้าอนามัย เราเลยรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเราไม่ทำทางเลือกให้มันเพิ่มขึ้น คือโอเคมันอาจจะไม่ใช่ zero waste แต่อย่างน้อยมันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ชื่อรุ้งวรางทิพย์ สัจจทิพวรรณนะคะ ตอนนี้เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ ของ เอ่อ Ira Concept ค่ะ ตอนนี้ที่เราทำเราทำเป็นผ้าอนามัยนะคะ ผ้าอนามัยแบบย่อยสลายได้และออร์แกนิก ที่ขายเป็นแบบ subscription model แบบรายเดือนค่ะ มันเริ่มมาจาก pain point ที่ตัวเองเจอค่ะ ผ้าอนามัยทุกวันนี้ที่เราใช้อะเราเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive อะค่ะ แล้วเราก็แพ้หลายๆครั้งแบบหลายๆยี่ห้อ แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เวลาเราเลือกผ้าอนามัยทีนึงอะเราดูไม่ออกเลยว่าอันเนี้ยเราจะแพ้เปล่า <laughs> คือเหมือนมันต้องเป็นการลองผิดลองถูกตลอดเลย ผ้าอนามัยของเรานะคะ ถ้าเกิดเข้าไปดูจะสังเกตได้ว่า ทุกๆอย่างอะมันแตกต่างจากผ้าอนามัยทุกวันนี้หมดเลย ตั้งแต่ในเรื่องของเรามองมันจนกระทั่งวิธีการใช้ การทิ้ง การซื้อ คือเปลี่ยนหมดเลย สิ่งที่เราต้องการสื่อเราอยากให้ผ้าอนามัยหรือว่าเรื่องพวกนี้เรื่องเรื่องประจำเดือนมันมีความโปร่งใสมากขึ้น คือทุกวันนี้นะคะเราไปถึงไปเดินดูหอผ้าอนามัยหรือเราไปดูจริงๆเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันทำมาจากอะไร แต่ละชั้นน่ะมันคือทำมาจากอะไร และเราต้องทำยังไงแล้วมันจะกลายไปไหนต่อ คือไม่มีใครรู้ว่าผ้าอนามัยหนึ่งแผ่นเทียบเท่ากับถุงพลาสติกสี่ถุง ใช้เวลา ห้าร้อยถึงแปดร้อย ปีในการสลายตัว แล้วพอมันสลายตัวมันกลายเป็นไมโครพลาสติกอีก คือเราอาจจะตายไปแล้วแต่ว่าผ้าอนามัยเรายังลอยอยู่อย่างเงี้ย คือ ไม่มีใครรู้ เพราะไม่มีใครเขาคิดถึง เราเลยคิดว่า เอ้ย เราควรจะมีความความโปร่งใสในเรื่องนี้มากขึ้น ผู้บริโภคควรจะมีสิทธิ์แบบที่รู้ว่า เอ้ย เราใช้อะไรไป ถ้าเกิดเราไปดูผ้าอนามัยทั่วไปอ่ะ มันจะหวานมากแบบ หรือไม่ก็ฉูดฉาดเลย แล้วมันกลบข้อมูลที่สำคัญจริงๆ นอกจากนี้คือถ้าเกิดเราไปสังเกตดูดีๆแล้วอะผ้าอนามัยส่วนใหญ่เขาไม่ได้อธิบายเลยด้วยซ้ำอะว่าข้างในอะหรือแต่ละชั้นทำมาจากอะไร เราเลยเริ่มโดยการบอกเลยว่าเออเนี่ยเราอยากให้แต่ละชั้นอะมันบอกแบบชัดเจนเลยบนแพคเกจจิ้งว่าแต่ละชั้นอะทำมาจากอะไร แล้วมันหน้าตาแบบเป็นยังไง แล้วมันมีไว้เพื่ออะไร เราเชื่อว่าข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นเท่านั้นน่ะถึงจะควรที่จะอยู่บนกล่องแพคเกจจิ้ง เราขายผ้าอนามัยเหมือนขาย Netflix เพราะว่ารูปแบบการขายของเราเป็นแบบ subscription แบบรายเดือน ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าแบบเหมาจ่ายหกเดือนแล้วเราจ่ายไปเท่านี้แล้วเราจะได้ทุกแบบเท่านี้นะ มันคือการตัดบัตรทุกเดือนแล้วเราเปลี่ยนรายการยกเลิกเว้นอะไรทุกอย่างได้ มีความยืดหยุ่นและ flexible มาก คือเราอยากให้ช่องทางการขายมันเข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ พอเราเข้าถึงลูกค้าได้อะ ลูกค้าจะได้รับ personalization และ customization เพราะว่า data ที่เรามีอยู่หรือว่าพฤติกรรมของลูกค้าเราสามารถรู้และเราสามารถแนะนำได้ดีขึ้น พอมันมาส่งที่บ้านได้เลยแล้วอะมันช่วยมันมันตอบโจทย์ลูกค้าในช่วงโควิดด้วย เราเลยรู้สึกว่าเออการทำแบบ subscription อะมันเหมาะกับพฤติกรรมของลูกค้าทุกวันนี้ แล้วมันตอบโจทย์กับลูกค้า สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ คือมันจะมีหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่ต้องการทำอะไรใหม่ๆ เพราะลุงทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันกลายเป็นว่าไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเข้าใจ อยากจะบอกว่า คุณไม่ต้องฟังใครเลย as long as แบบคุณเชื่อในตัวเอง และคุณรู้ว่าคุณทำเพื่ออะไรเพื่อใคร และนอกจากนี้คือคนที่สำคัญที่สุดอะ คือลูกค้า ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วคุณทุกคนบอกว่า ของคุณมันแบบไม่มีทางที่จะ work แต่ลูกค้าคุณแบบบอกว่าเขาชอบเขาอยากจะเขาแบบขอบคุณที่ทำผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมา คนที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะฟังอะคือเสียงของลูกค้าไม่ใช่เสียงของคนรอบข้างที่ไม่เชื่อในตัวเรา